ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์สักนิดนึง เพื่อนทาง YouTube ทำมาหากินก็พิมพ์กันเข้าไป แล้วก็อย่าลืมหัวใจหลักในการเล่นมวยท่านต้องไม่โลภไม่ประมาทครอบครัวท่านก็จะได้ไม่เดือดร้อน ผมก็พยายาม บอกกันทุกวันนะบอกกันทุกวันตัวเงินตัวเข้านี่สำคัญมากนะครับไม่มีตัวเงินตัวเข้าไม่มานี่จบไซโยนาระ เพราะมวยในยุคปัจจุบันมันเล่นโกงกันนะเอากันง่ายๆเลยไปพูดแมงมาก็สามไพเบี้ย ตัวเงินตัวเข้าสำคัญที่สุดแล้วก็ต้องไม่โลภด้วยไม่โลภไม่ประมาทลุ้นมวยเสร็จต้องมาลุ้นกรรมการอีก สมัยนี้ดูเสือการเล่นต้องให้เป็นดูเสือการเล่นดีๆ ท่านเล่นแล้วท่านจะได้ตังค์นะครับคุณวิชาญ ปุ่มสันเทีย แล้วก็ดูไอ้กระแสการเล่นดูกระแสการชกหน่อยบางทีตัวเงินมีตัวเข้ามา มวยชกไม่เป็นใจก็แพ้ได้เหมือนกัน นำเรียนบอกกันทุกวัน แล้วก็ดูไอ้นี่นิดนึงเตือนไปยังกลางอากาศนะมวยกำลังต่อยมวยกำลังต่อยราคาแพงๆท่านอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปต่อ มวยสมัยนี้ราคามันขึ้นลงเร็วคุณพาราเอมอนอนาคตคนละการ บอกกันทุกวันนะครับบอกกันทุกวันซิดมิตรทีนี่จักราชบ้านเอง คือกัน ติดต่อสนับสนุนการจัดทำรายการของผมก็092นะครับ839 4781 FC อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร จริงใจนี่สูงส่ง คุณวิชาญเดี๋ยวทาง YouTube กี่คนแล้วเนี่ยทาง YouTube มาแล้วนะ ทาง YouTube มาไพรัตน์คงด้วงเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์สักนิดนึงก็ได้อาเสกภูเขียวชัยภูมิ เนี่ยทำไมนี้มันมองไม่เห็นวะ เสกภูเขียว อันนี้ก็ชัยภูมิตอนนี้ก็ไปอยู่ไต้หวันก็มีความสุขไป สิทธิ์มิตรทีอ่ะไปดีกว่าวิจารณ์มวยดีกว่า วิจารณ์มวยจะได้คนจะได้ไปดูรายการอื่นกัน คู่ที่หนึ่งในรายการเป็นพันโทนะครับพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมก็อยู่ในทีมงานของเสี่ยแขกอะ เมื่อวานตะวันฉายก็ประสบความสำเร็จไป ต่อยกับไอ้เจ้าอะไรล่ะรอสน็อกเลย เจ็บนะเมื่อวานคู่ชกเขาตะวันฉายเมื่อวานต่อยดีมากมีหมัดมาเสริม แล้วก็ไอ้นาบิวเนี่ยนาบิวเนี่ยอนาคตนี่ใครอย่าไปมองข้ามมันนะไอ้นาบิวตัวนี้นะใครก็สู้มันยากนะแล้วแม่งเร็วด้วย เร็วด้วยแล้วก็จุกจิกชกยากนี่ไอ้ตัวนี้น่ากลัว อ๋อน้องไก่อ๋อไก่สอสุมาลีสวัสดีสวัสดี สวัสดีวันนี้มาเจอกับตีเล็กตีเล็กมารวมใจเพื่อนคือน้องเขาเคยไปต่อยกันมาไง ไปต่อยกับตีเล็กมาประมาณ45โล45โลก็ประมาณสัก99ปอนด์อยู่ประมาณเนี้ยวันนี้มาต่อย100ปอนด์เวทน้ำหนักตัวนี่ช่วงเช้านี่ คุณนครปฐมแจ้งให้ผมนะครับแจ้งให้ผมมา คือน้ำหนักตัวจะไม่มีปัญหาหรอกไอ้พันโทมันจะขาดจุด2ส่วนตีเล็กนี่เขามากับลดจุด6ก็ต่อย100ปอนด์45โล 45.5 ก็คุมอยู่ประมาณสักกี่โลล่ะ อ๋อพันโทนี่ปล่อยๆก็ประมาณ49 49 โลก็ประมาณ3 โลครึ่งนะครับ คุณธีระ ส่วนตีเล็กนี่ปล่อยประมาณสัก 4 โลครึ่งตีเล็กจะใหญ่นิดนึงแต่ตีเล็กเคยชนะมา แต่วันนั้นผมเข้าไปดูมันดูไม่ชนะนี่ ไอพันโทล้มทีเดียวนั่นนะราคาวิ่งเป็นบ้านแตกน้ำประปาแตกเลยวันนั้น ทรงมวยนี่ตีเล็กเป็นรองแล้วตีเล็กช้าแล้วช้าเห็นด้วย แต่วันนั้นชนะมานี่ชนะมายังไงอ่ะก็ไปต่อยที่จังหวัดพัทลุงไง เพราะฉะนั้นชนะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกคือพันโทเนี่ยเขากลัวประเภทบทเบียดปั้มรัดมาตีส่วนตีเล็กมีเบียดไหมก็มีเบียดในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าคงไม่โหดเหี้ยมมหาการเหมือนจะไอจงอามนำหรอกเพราะฉะนั้นวันนี้มาต่อยในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเนี่ย ตีเล็กนี่เขาซ้อมอยู่โรงเรียนนราธิวาสไงรวมใจเพื่อนตีเล็กเด็กนราธิวาสอายุก็ประมาณ18สูงก็ประมาณสัก164 165ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ ผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะมีถึง166เพราะผมดูเวลามันยืนเทียบกันเนี่ยมันยืนเทียบกันมันจะได้ลอย แต่องค์ประกอบวันนี้ตีเล็กนี่เขาซ้อมอยู่โรงเรียนไงอีกตัวหนึ่งเขาซ้อมแล้วตีเล็กต้องเดินทาง เพราะฉะนั้นวันนี้ในมุมมองในการออกทัศนวิจารณ์มวยผมว่าตีเล็กสู้ไม่ได้นะ ผมมุมมองผมอย่างนี้นะครับท่านเห็นต่างท่านสวนไปเลยไม่โกรธไม่เกลียดกันแต่ออกทัศนวิจารณ์มวยต้องออกด้วยความตรงๆ ออกด้วยความรักด้วยความเคารพเลย พอผมออกประเภทออกมันปากผมก็ไม่เอาเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในมุมมองเนี่ยวันนี้ผมดูว่าต่อยง่ายเลยเพราะพันโทเนี่ยมันจุกจิกชกยากแล้วก็ซ้ายกับขวาด้วย ถึงเวทน้ำหนักตัวจะปล่อยแค่49ถึงเวทน้ำหนักตัวจะเสียเปรียบถึงจะเคยแพ้ไม่ก็ช่างแต่ทรงการแพ้วันนั้นผมดูว่ามันไม่แพ้ ดูไม่แพ้แล้ววันนี้มาต่อยในกรุงเทพ วันนั้นพันโทเดินทางไปวันนี้ตีเล็กเดินทางขึ้นมาแล้วตีเล็กช้าคือตีเล็กเนี่ยถามว่าชนะได้หรือเปล่าก็ชนะได้แต่น่าจะลำบากเห็น สูงจะรุดตูดปอดเพราะฉะนั้นวันนี้ในมุมมองคู่แรกนี่ผมดูว่าตีเล็กสู้ไม่ได้นะครับเดินเข้ามาก็เข้าทาง ผมออกไปที่พันโทแล้วกัน ส่วนพันเอกกับนักสู้บ้านแลมบ้าคู่ที่สองนี่ก็พอๆกันนะไอ้พวกนี้ก็ต่อยประมาณสัก60-70 หนด้วยกันทั้งคู่อ่ะ แล้วก็เป็นแฝดผู้พี่อ่ะ พันเอกนี่ก่อนหน้านั้นก็ชนะมาตลอด 3-4 ทีนี่ไม่แพ้เลยก็มาเสมอ2 หน มาเช้าต่อย101 101นี่มาเช้านี้น้องเขามาประมาณ วุฒิกรปฐมแจ้งมาประมาณ101ส่วนนักสู้นี่เขามา102.2 ลดไป 1.2 ทำน้ำหนักนาน ผมก็มาถามน้องเขาดูว่า น้ำหนักทำนานเนี่ยน้ำหนักปล่อยประมาณกี่โลอันนี้ผมถามเขาจริงๆนะ สมเด็จมณีรัตน์อยู่เย็นเป็นสุขผมก็มาถามนครปฐมว่าไอ้น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยของนักสู้เนี่ยปล่อยๆประมาณกี่โล อ๋อนักเพราะฉะนั้น วุฒินครปฐมแจ้งมา52โล52โลนี่ตายเลยตายเลยถ้า52จริงนะอันนี้ต้องนำเรียนบอกก่อนเพราะมันต่อยแค่101 101นี่ประมาณ46โล46โลคุณปล่อย52โลนั่นแสดงว่าคุณคุมประมาณ 5-6 โลละ 5-6 โลแล้วมวยภูธรมานครบาลไม่ใช่มวยข้อค่ายใหญ่ อยู่กับสมเด็จก็จริงสมเด็จทำมวยดีก็ในระดับหนึ่งเราก็ไม่ได้ก้าวล่วงเขาแต่มุมมองในการออกทัศนวิจารณ์มวยเนี่ยคุณปล่อย52โลแล้วคุณทำ 1.2 มวยนี่เขาเอาน้ำหนักมาเสนอต่อยกันนะผมนำเรียนบอกเพื่อนๆนิดนึง ไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะเอาน้ำหนักไปทำนู่นทำนี่กันมันไม่ใช่นะครับ คุณนวพลเพราะฉะนั้นมวยเนี่ยเวลาเสนอน้ำหนักเขาเสนอ3น้ำหนักไงแต่เผอิญช่วงนี้อากาศมันจะหนาว อากาศมันจะหนาวน้ำหนักตัวมันก็จะทำยากแล้วเด็กปล่อยเยอะเด็กปล่อยเยอะคุม6โลไหวเหรอ มุมมองท่านว่ายังไงอ่ะ แต่ถ้าเกิดมุมมองผมก็อีกตัวหนึ่งอ่ะก็สู้กันไม่ได้หรอกนักสู้เนี่ยจะมาสู้อะไรพันเอกล่ะอันดับแรกขึ้นต้นมันผิดลงท้ายมันจะไปถูกได้ยังไงอ่ะ แต่ไปต่อยแล้วไปแพ้ชนะเราก็อย่าไปก้าวล่วงมัน เพราะไอ้ศาสตร์มวยไทยเนี่ยมาเรียนไม่จบนะครับผมก็เรียนมานานแล้วคือเรียนไม่จบของเห็นแต่เล่นลำบากก็คือมวยไทยแต่การคาดเดาการออกทัศนวิจารณ์มวยต้องเป็นในมุมมองแล้วต้องออกด้วยความจริง อย่าไปกักไปกักมาแต่นู่นท่านี่ผมไม่เอานะครับอ่ะผมว่าสู้ไม่ได้นะผมไปพันเอก ดีกว่านักสู้นะครับดีกว่านักสู้บ้านแลมบ้า นิพาพร ปทุม บุญทองคุณนวพงศ์ อ๋อเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์สักนิดนึงก็ได้ใครทำมาหากิน ยุคข้าวยากหมากแพงเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์ได้เลย พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยประธานจำหลัดไม่อยู่ประธานมาไปศรีสะเกษตอนนี้ก็ไปกินเลี้ยงอยู่ไปแต่งงานน่ะประธานจำหลัด ก็รอท่านรองไปท่านรองก็ไม่ไป นะครับอ่ะฝากไปด้วยอาจารย์เฉลิมเนี่ยอาจารย์ศักดากระบี่สุขสดใส อาจารย์ตึงอาจารย์ประจักษ์สายยันพลสงฆ์พี่เชลจันแก้วมาแล้วนะ คือมวยที่ผมวิจารณ์ไปท่านไปดูกระแสตัวเล่นทั้งนิดนึงแล้วก็เล่นไปพอเล่นไปท่านก็มีจังหวะท่านก็อย่าไปโลภ อย่าไปโลภอย่าไปประมาทและดีที่สุดต้องเล่นกลางอากาศ แล้วก็ต้องแต่งตัวกลางอากาศมวยกำลังชกอย่างกรณีเราดูว่าเหรียญไปแพงๆเราก็อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวไอ้ตรงข้ามไอ้มวยรองมันเตะเดี๋ยวราคามันก็ตื้อพอเราตื้อแล้วก็เจาะแม่งไปทีนึง อ๋อแล้วก็มีจังหวะแล้วก็แต่งเอาบางเอาแค่นี้แหละ สมเด็จมณีรัตน์นะครับสมเด็จมณีรัตน์แล้วก็ฝากไอ้นี่หน่อยรัชตาไพศาลหน่อย ตีเฮงดีเครื่องมือจ้างแหลมบุญหนักศักดิ์ใหญ่ แม็กกี้กิ่งเพชรทาง YouTube มีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะไม่มีก็จะว่าต่อแล้ว มาแล้วนะมวยเงินเดือนนะไอ้ตัวนี้มวยเงินเดือนเลย คือไปแพ้ชนะนี่ผมว่ามวยเงินเดือนนะเพราะต่อยมาประมาณ18-19 หนนี่ น่าจะแพ้อยู่ทีเดียว เสือภูมิตีน้อยคชินเนี่ยหรือไอ้สอโชคอำนวยการช่างเนี่ย ไอ้นี่เป็นน้องชายของอะไรอ่ะ ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้แล้วเป็นเด็กโคราชอ่ะ มวยซ้ายส่วนเพชรโกยศแบงค์ยูโรนะครับหรือเพชรบ้านแขกหรือประตักเงินซิมบีมวยไทยนี่ประเภทเก๋าเจ้าเล่ห์เลย อายุอานามก็แหมประมาณสัก24แล้วมั้งไอ้ตัวนี้ แต่เตี้ยเนี่ยสิเก๋าเจ้าเล่ห์มาวันนี้มวยลักษณะอย่างนี้มันเข้าทางเลยแล้วก็มวยเสือภูมิที่เป็นมวยเงินเดือน เพราะ18-19 หนนี่ไม่แพ้เลยมวยอย่างนี้ก็มาวันนี้จัดผมว่าน่าจะ FC น่าจะมีความสุขว่ะแต่ว่าแนะนำอย่าเพิ่งไปเข้าก่อนขึ้นมาอย่างนี้ต้องมี 2-1 เสือภูมิเนี่ย วิชาญ ช่องสามมวยรองมันไม่รู้อะเดี๋ยวมวยรองมวยต่อแต่เราออกในมุมมองไง ออกในมุมมองคิดเอาเดาว่าความน่าจะเป็นแล้วก็แยกย่อยสักนิดนึงมาบอกกับประชาชนคนมวยมวยอย่างเงี้ยอย่างที่เสือภูมิเนี่ยกับไอ้เพชรโกยศเนี่ยประมาณ 2-1 ขึ้นมา 2-1 ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันลองไม่ได้เนี่ยมวยอย่างนี้ ท่านก็หลับตานึกภาพแล้วก็ท่านก็ถามตัวท่านเองว่ามันลองได้หรือเปล่าล่ะมันลองไม่ได้มวยอย่างเงี้ยเพราะลองไม่ได้เนื่องด้วยสาเหตุอะไรล่ะไอ้เสือภูมิมันสูง สูงไม่เป็นไรแม่งยาวด้วยใหญ่ด้วยแล้วก็สดด้วย แล้วก็เป็นมวยเงินเดือน18-19 ทีนี่ไม่แพ้เลยมีแพ้อยู่ตัวเดียวแต่ก็นานแล้วครูท่านถามว่าเพชรโกยศกับพวกรักภูหลวงเนี่ย ท่านย้อนกลับไปดูนิดนึงเพชรโกยศนี่กระดูกดีจริงแล้วก็มาช้าเพชรโกยศมาน้ำหนักขาดมาน้ำหนักขาดด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมดูว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็เสร็จต่อยแล้วไม่แพ้ก็ว่ากันไปแล้วกันแต่ถ้าเกิดถามว่าในมุมมองวันนี้ก็มวยเงินเดือน เงินเดือนออกเสือภูมิสอโชคเจริญการช่างหรือตีน้อยกระชิน วันนี้เพชรโกยศก็น่าจะลำบากนะครับมาสงขลาฝั่งนาทีบ้านเดียวกับอาจารย์เฉลิมด้วยเว้ยเก๋าจริงกระดูกดีจริง ไอคิวหลักเหลี่ยมแต่ท่านอ่านนิดนึงท่านอ่านก็ถามกับตัวท่านเองว่าต้านไหวหรือไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวแล้วนี่มีลูกขวางด้วยแล้วของแสลงของเพชรโกยศก็คือไอ้ตรงนี้เลยไอ้นี่มีขวางหน้ามีปิ้นไปปิ้นมา อ๋อแล้วก็มาช้าน้ำหนักตัวก็สวยมา106ลดไป1ปล่อย52 โล ส่วนเพชรโกยศนี่เขาปล่อยประมาณ51 โลครึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต่อย105 105ก็ประมาณ48 โลมวยอย่างเงี้ยถ้าประกบสวยๆนะ ถ้าในมุมมองของผมนะต้องเอาเสือภูมิต่อยประมาณสัก103 103แล้วไอ้เพชรโกยศต่อยประมาณสัก105เนี่ยอย่างเงี้ยได้เสียแต่ต่อยน้ำหนักตั้งขึ้นมาในเท่ากันเนี่ยวันนี้มุมมองเพชรโกยศสู้ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้คนละเรื่องคนละราวเดี๋ยวขวางเตะตีตายห่า แต่ไปต่อยแล้วไม่แพ้ชนะก็ไม่ว่ากันนะครับปิงซีแควร์นครสวรรค์ บ้านเดียวกับอะไรอ่ะบ้านเดียวกับใครอ่ะนครสวรรค์ นะครับผมไปเสือภูมิแล้วกันไปเสือภูมินะครับ แล้วก็ คู่ที่ 4 M16 บ้านแลมบ้า กับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยแม่เคยแพ้ขาดมาแล้วเว้ยคู่นี้เคยแพ้ขาดนะ3 ยกก็ดูดี3 ยกเนี่ย ไอ้เจ้า M16 กลับมาเป็นต่อประมาณ7-4แล้วยก4ยกเดียว ไอ้เลียงผามาเตะไส้แตกเลยแล้วก็วันนี้มาเจอกันใหม่มาใส่กันอีกทีหนึ่งแล้วประกอบกับเพชรโกยศนี่ตั้งไว้104 104คุณมา 105.8 ลดไป 1.8 แล้วก็ลดได้แค่ 0.4 แล้วก็ลดไม่ลง ไม่ลดไม่ลงเวลามันก็หมดเลยพออ้อมน้อยมัน8 โมงเช้ามันติดตาชั่งนี่ ส่วนเลียงผานี่เข้ามา104.2 ลดไป 0.2 นี่องค์ประกอบนี่มันตายละตายเลย ตายน้ำหนักตัวมันเป็นตัวแปรไงผมก็เลยถามน้องเข้าไปว่าน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย ของไอ้ M16 เนี่ยประมาณเท่าไหร่ นครปฐมก็แจ้งมาประมาณ54 โล54 โลนี่จบละจบไม่ต้องคุยเลยไม่ต้องคุยเรื่องอื่นคุยเรื่องอื่นแล้วแม่งปวดหัว มีเดฮีนะครับอันนี้เรื่องจริงเพราะคุณต่อย104คุณต่อย54 โล104นี่ผมแปลงเป็นกิโลให้ท่านฟังก็ได้คือ47 โล47 โลแล้วคุณปล่อย54 3 โล6 โลกับ7 ขีดท่านว่าไหวหรือไม่ไหว ผมวิจารณ์มวยมันไม่รู้แพ้รู้ชนะหรอกแต่ว่าไอ้มุมมองของความได้เปรียบเสียเปรียบนะมันมีทุกท่านนั่นแหละทุกท่านที่ออกทัศนวิจารณ์มวยเพราะฉะนั้นมวยคู่เนี่ย M16 ก็สู้เลียงผาไม่ได้อีก เฮ้ยนะชาญทำไมบอกสี่คู่แล้วว่าสู้ไม่ได้กันสี่ก็มุมมองอะมุมมองความน่าจะเป็นคิดเอาเดาว่าความได้เปรียบเสียเปรียบผมก็แยกย่อยให้ท่านฟังแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ สี่คู่เนี่ยท่านเล่นไปเถอะผมว่าไม่น่าจะเสียนะไม่น่าจะเจ๊งหรอกน่าจะได้ตังค์ ได้น้อยได้มากก็น่าจะได้นะครับอ่ะแล้วก็ไปรอบหลังสักหน่อยหนึ่งเอกพยัคฆ์นี่ก็เพชรลุงเพชรลุงต่อของเอ็นนี่ของไอ้จ่าออฟไงของจ่าออฟอยู่อุตรดิตถ์ส่วนเอกพยัคฆ์นี่ก็ต่อยมาเยอะก็พอๆกันนะแต่เพชรลุงนี่ก็น่าจะดูดีนะไม่ห่างนะแต่ว่ายังไงยังไงมวยลักษณะอย่างนี้ไอ้เพชรโกยศไอ้เอกพยัคฆ์นี่มันต่อยมาเยอะ ต่อยมาเยอะนะครับเด็กจันทบุรี ทอตอพระพานารายสอพระพานารายเนี่ยไอ้พวกนี้ต่อยเยอะแล้วก็เดี๋ยวเวลาได้เข้าที่เข้าทางหน่อยไม่ได้เรียนหนังสือก็มาอยู่คุณชุน ไอ้พวกนี้มันมาตรงนี้อยู่แล้วนะครับคู่แรกก็ออกไปที่เอกพยัคฆ์แล้วเวทน้ำหนักตัวนี้ได้เปรียบไม่ได้เปรียบหรือเปล่าวะ ได้เปรียบหรือเปล่าวะ54 55 โลได้เปรียบสิได้เปรียบอีกโลนึงต่อย113 51 โลคุม4 โลน้ำหนักตัวได้เปรียบนิดๆหน่อยๆนะไม่เยอะนะ ทักษิณติดกัมพี ชอบพี่ชาญวิจารณ์อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากขอ step 3 step 3วันนี้ ถ้ามุมมองผมนะ step 4ไปเลย step นะแพ้ชนะอย่ามาด่ากันนะผมว่าบอกตรงๆนะเพราะผมวิจารณ์มวยผมไม่มีอุปถัมภ์ค้ำชูนี่เป้าหมายผมมันมีขายหูอย่างเดียว แล้วก็ช่วยเพื่อนๆช่วยพี่ๆน้องๆใครสนับสนุนก็มาใช้200 บาทนะ 0928394781 คุณพีคู่สี่ช่องสามคู่สี่ช่องสามผมว่า M16 สู้เลียงผาไม่ได้นะ ผมดูสู้ไม่ได้เลย คือผมก็นำเรียนบอกไปแล้วคุณปล่อย54โลคุณต่อย104 104เนี่ยคุณแปลงเป็นกิโลกรัมก็ประมาณ47โล 4.7 โลจะแก่ๆนิดนึง เพราะฉะนั้นคุณ3โลคุณ6โล7ขีดคุณว่าไหวหรือเปล่าในมุมมองของคุณ ในมุมมองของคุณพีเนี่ยคุณว่าไหวไหมแต่ถ้าเกิดในมุมมองของผมผมดูสู้ไม่ได้แล้วมวยเคยแพ้ขาดมา มวยเคยแพ้ขาดกันมาแล้วก็ดาวเด่นเกียรติรัตพลทำมวยดีทำมวยที่สมุยแล้วก็ต่อยมาเป็นร้อยส่วน M16 นี่ประมาณสัก70ผลแต่องค์ประกอบวันนี้มันลด 1.8 แล้วมันลดได้แค่ 0.4 เหลืออีก 1.4 มันทำไม่ไหวแล้วก็ตาช่างมันก็ปิดก็โดนปรับกันไปแต่ปรับเท่าไหร่นี่ผมไม่ทราบจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในมุมการในการแยกย่อยเนี่ยผมว่าวันนี้ M16 ไม่มีสิทธิ์สู้เลยไม่มีสิทธิ์สู้เลียงผา คนละเรื่องคนละราวเลยวันนี้นะครับในมุมมองนะแพ้ชนะผมขออภัยทุกท่านแล้วกัน ทุกท่านนะครับ ก็คู่แรกผมออกไปที่เอกพยัคฆ์นะสำหรับช่อง SKS นะแสนศักดา นะคู่นี้ก็คู่ขี้บอยบ้านฉางซ้อมเกตฟูเฟื่อง ส่วนกิ่งไผ่นี่สวนไผ่ในยิ้มนี่ซ้อมอยู่ที่ลำพูนคือมวยคู่นี้มันก็ไม่ห่างแล้วไอ้กิ่งไผ่นี่ก็ใช้ได้ ส่วนข้อค่ายการทำมวยเนี่ย สวนไผ่ในยิ้มมันก็จะเสียเปรียบนิดนึงแต่ลูกทะลุดูดันห้ายกมั่นคง มาผมว่ามวยอย่างนี้น่าลองกิ่งไผ่ ผมกดลองราคาเสมอเมื่อวาน แล้วก่อนเขา ก่อนอ๋อผมไม่รู้ใครเป็นต่อนะคุณพี่ผมไม่รู้ใครเป็นต่อจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ดูเลทเนี่ย เพราะผมไม่อยากดูด้วยเวลาวิจารณ์มวยเวลาเอาเลทมาตั้งปั๊บเดี๋ยวจะไปกับเลทจะไปกับเลทหมดนะพาราเลทสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยจิตใต้สำนึกของคนเนี่ย คือมวยต่อย่อมเป็นมวยที่ได้เปรียบแต่มุมมองของผมไม่ใช่มวยมองของผมไม่ใช่มวยรองหรือมวยต่อ ออกในความคิดเห็นส่วนตัวแค่นั้นนะครับคุณแจ็คกับเพน เอา คู่สองผมว่าน่าลองกิ่งไผ่นะเพราะกิ่งไผ่นี่ที่ด้วยเหตุด้วยผลก็คือเขาให้ยกมั่นคงไง กูก็แพ้ชนะกูไม่รู้หรอกกูมั่วแม่งไปเรื่อยเปื่อยบูเตะขาต่อยหมัด ประเภทขวาหนาเตี้ยเหมือนกันพื้นฐานก็ข้อค่ายการทำมวยเสียเปรียบสวนไผ่ในยิ้มเสียเปรียบไปเกียรติฟูเฟื่องแน่ แต่ว่าองค์ประกอบมันถ้ากรณีศึกษาที่ผมมองไปว่าถ้ากรณีแสนศักดานี่แผ่วนิด หลวมหน่อย มีโอกาสถูกน็อกสูงเลยเพราะไอ้กิ่งไผ่มันถึงดีกลางอ่ะไอ้มวยอย่างเงี้ยมันหาลำบากนะคือมันมีกรณียกตัวอย่างเป็นสองอย่างคือหนึ่งมวยโง่ สองมวยฉลาดมวยโง่ ขยันสู้ นะครับไม่เอาเปรียบผู้ชม สองมวยเก่งแต่ขี้เกียจอย่างนี้ลำบาก เอาท่านก็เลือกเอาก็เหมือนกับเราเรียนหนังสือไอ้คนนึงเก่งก็กูเก่งแล้วกูก็ไม่ต้องเรียนละ อีกคนนึงโง่แต่ขยันหมั่นเพียรเรียนเดี๋ยวก็ไปได้ นะครับฉันใดก็ฉันนั้นกรณีศึกษาอย่างเงี้ย ผมที่ยกเป็นกรณีศึกษาไปที่กิ่งไผ่น่าลอง ส่วนมนแคนนี่น้ำหนักตัวเนี่ย น้ำหนักตัวเนี่ยนครปฐมแจ้งมาเมื่อเช้า55 โล แต่ผมมีของเก่าอยู่นะผมมีของเก่าอยู่นิดนึง พอดีผมมีพี่หมายไง พี่หมายเขาก็อยู่ในทีมงานพวกผมเนี่ยแหละ เขาของไปปล่อยเก่าๆมัน56 57แต่นี้ว่านครปฐมแจ้งมาเมื่อเช้าเด็กถามเด็กว่าเด็กปล่อย55เพราะบางทีเด็กเนี่ยบางทีมันสูง165เนี่ยปีนี้ปีที่แล้วสูง115คุณมาสัมภาษณ์มันปีนี้มันก็บอก165เด็กมันยังจำตัวมันเองไม่ได้เลยแต่ว่าไอเราเนี่ยมันต้องจำถ้าไม่จำมันอยู่ไม่ได้ไง พอเราแฟนหมัดมวยเขาไป เล่นแล้วเขาไปเจ๊งเนี่ยครอบครัวเขาเดือดร้อนเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเล่นมวยท่านอย่าลืมนิดนึงหูตาท่านต้องเร็ว ตัวเงินตัวเข้า ไม่ลมไม่ประมาทแล้วโดยเฉพาะตอนนี้กลุ่มพักยกนี่โคตรแรงเลยคู่หนึ่งแม่งเล่นกันที3 ล้าน4 ล้านตังค์ที่ไหนมาเล่นกันวะ ผู้ใหญ่สมานกำนันเปีย ข้อมูลเนี่ยไหวพริบ ดีย่อมเหนือกว่านะครับประสบการณ์กระดูกเบอร์มวย <coughs> เอา ส่วนก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นี่หลักเหลี่ยมเจ้าเล่ห์นะครับก็มีไปต่อยวัน ก็ไปชนะต่างชาติมาแล้วก็หายไปก็หลายเดือนเหมือนกันส่วนมนแคนเนี่ยหลักเหลี่ยมเจ้าเล่ห์ความเป็นมวยนี่ก็พอๆกันคู่นี้มันชิงกันไปโต้กันมานะครับข้อดีข้อเสียมันมีคนละอย่างไง ก้องสุรินทร์เนี่ยพื้นฐานเนี่ยเป็นเด็กสุรินทร์เป็นมวยซ้ายแล้วมวยคู่นี้ซ้ายกับขวาด้วย ก้องสุรินทร์นี่หลักเหลี่ยมเจ้าเล่ห์เลยแต่ก้องสุรินทร์เนี่ยเขาน่าเหมาะสำหรับที่จะไปต่อยวันนะ เพราะก้องสุรินทร์เขาเป็นมวย3 ยก ท่านไปเปิดดูอดีตเก่าๆก็ได้หนักแรง คมทุกลูก3 ยกนี่กูไปก่อนเลย3ปี๊บ3หาย3อะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าท้ายๆมาเนี่ยผมดูว่าวันนี้ท้ายๆเสียเปรียบมนแคน เสียเปรียบมนแคนแล้วก็เสียเปรียบเห็นด้วย นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยอะไรเนื่องด้วยก้องสุรินทร์เขามวย3 ยกพลาเขาเหนื่อยๆก็ไม่เอาไงมวยเป็นมวยปอดเล็กนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับวันมากๆแล้วเป็นมวยหนักแรง หนักแรงแล้วคมทุกลูกจุกจิกชกยากคมแรงเร็ว แต่3 ยกพลาเซียน5อะไรก็บ้านใครบ้านมันนะเอากันง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบระยะยาวๆเนี่ยผมว่าน่าลงมนแคนนะ น่าลงมนแคนมนแคนไม่มีเป็นต่อก้องสุรินทร์หรอก ถึงในเลทจะเป็นต่อหรือจะเป็นรองหรือจะเป็นต่อยังไงก็ได้แต่เวลาไปต่อยเนี่ยผมดูไม่มีเป็นต่อก้องสุรินทร์เพราะว่านี่แล้วก้องสุรินทร์เขาจัดมากแล้วคมแล้วเร็วมนแคนจะโดนก่อนหรือเปล่าล่ะถ้าโดนก่อนนอนได้นะทำเป็นล้อเล่นนะครับ เพิ่งมีคู่เดียวครับ ในรอบ3 ปี 2-3 ปี ไม่เข้าใจ เพิ่งมีคู่เดียวครับในระบบ 2-3 ปีไม่เข้าใจนะคุณอาจารย์ปิงไม่เข้าใจ วิชาญ ปุ่ม น้อง น้องชายฉลามตอนน้องชายฉลามขาว ฉลามขาวตอหมอสี่นี่สมัยก่อนอยู่ไอ้เจ้าตู่ ตอหมอสีใช่ใช่ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณวิชาญอยู่กับไอ้เจ้าตู่ แต่ปัจจุบันนี้ไปอยู่ก็สอโชคอำนวยการช่างอ่ะที่โคราชอ่ะ แต่ว่ามีพวกไอ้เจ้าหนุ่มนี่หน้าเสือเขามีอยู่แล้วเนี่ยพวกไอ้อะไรอ่ะ ไอ้เบนซ์น่ะไอ้เบนซ์พระรามสองอ่ะพวกไอ้หนุ่มบางกะดีพวกนี้มันเล่นกันอยู่แล้วพวกนี้ผมดูเพชรก็ยศวันนี้สู้ยากสู้ไม่ได้หรอกนะครับเอา คู่ที่สามผมออกลองไปที่มนแคนนะครับส่วนเพชรประภาพร กับเดชพานุนี่เพชรประภาพรนี่ก็ประเภทสูงปี๊ดเลย แล้วเพชรประภาพรนี่10 กว่าทีนี่ไม่แพ้เลย นะครับประมาณ17 ทีนี่แพ้อยู่ทีเดียวแพ้กับเพชรน้ำเอก เพชรน้ำเอกสสมาคม หรือเพชรน้ำเอก ไอยูฟ่าบูมเด็กเซียนน่ะหลังจากแพ้เขาที่เวทีมวยดอนเมืองแต่ครบ5 ยกเขาเป็นต่อนะ เพชรประภาพรเป็นต่อแต่ทรงมวยเพชรประภาพรวันนั้นไม่สวย แล้วก็แพ้เพชรน้ำเอกไปแล้วหลังจากแพ้เพชรน้ำเอกแล้วเขาก็มาแก้มือที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยต่อยเอสเคช่องที่2อ่ะแล้วก็ชนะขาดเลย เพราะฉะนั้นสถิติเขา 100% แล้วก็เขาเป็นลูกชายของ สตาฟเทรนเนอร์ของค่ายสอเตชพันธ์ไงก็คือไอ้เสมอไหนไง เสมอไหน ปอชัยวัฒน์เสมอไหนสมัยก่อนซ้อมอยู่กับอาจารย์ปิงภูธร แล้วมีกังเขนดงเดลิทาอะไรพวกเนี้ย เพชรประภาพรนี่เป็นชื่อของเมียของเสมอไหนเนี่ยมันชื่อเพชรประภาพร มันชื่อประภาพรแล้วพวกหมาเมียเขาแม่เขาเสียชีวิตไปเขาเอาลูกเขาเนี่ยมาตั้งชื่อเป็นชื่อนักมวยอันนี้แหละเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ที่เงินเล่น7 ล้าน <laughs> อาจารย์ดินบอกมานี่คงไม่เข้าใจเลยอย่าไปพูด7 ล้านเนี่ยพูดถึง700ก็พอแล้วชั่วโมงนี้ที่เงิน เล่น7 ล้านครับ7 ล้านเอาว่ากันไป7 ล้าน8 ล้านอะไรก็ว่ากันไปแล้วกันนะ โทรศัพท์มาบอกผมหน่อยก็ได้นะ7 ล้าน8 ล้านเนี่ย <laughs> ส่วนเดชพานุเนี่ยสพงษ์อมรหรือจายุทธกองสืบไอ้ตัวนี้มันเป็นมวยสูงจริงมาใหม่ๆก็ทำท่าจะดีแต่โดนไม่ได้เลยก็วันนั้นไปโดนไอ้กองบุรพาทิพย์ท่าไม้อะ ขึ้นมากองบุรพานี่หายไปเตะขาจอกเดียวนอนเลยแล้ววันนี้มาเจอไอ้เพชรประภาพรเพชรประภาพร17 ทีแพ้อยู่ทีเดียวก็แพ้กับเพชรน้ำเอกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มวยเงินเดือนมวยเงินเดือนจริงๆมวยลักษณะอย่างเงี้ย17 18 ทีท่านอย่าไปฝืนเลยท่านไปกับมันแล้วกันไปกับมันแล้วก็นั่งดูไป นะผมดูอย่างนี้นะครับผมดูว่าวันนี้ก็มวยเงินเดือนเงินเดือนแตกเพชรประภาพรหลับหูหลับตาไปเถอะแพ้ก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเกิดมวยลักษณะเงี้ยคือ17 18 ทีอย่างที่ผมบอกกับเป็นแฟนหมัดมวยอย่างเงี้ยท่านจะไปเล่น ไอเดชพานุก็อันนี้ผมก็อันนี้เป็นเรื่องของท่านแล้วกันผมไม่เกี่ยวแล้วกันนะแต่ผมเป้าหมายผมก็อยากให้ท่านได้ตังค์ละ เป้าหมายผมไม่มีคิดร้ายกับพวกท่านแน่นอน 100% ผมอยากเห็น FC มีตังค์ผมอยากเห็นคนจนรวยถ้าไม่งั้นผมไม่ออกไปจานมวยหรอก เพราะฉะนั้นขายหูเล็กๆน้อยๆไปเอ้าเพราะฉะนั้นช่องเนี้ยนะมวยเงินเดือนก็เป็นเพชรประภาพร เพชรประภาพรนะครับวันนี้มวยเงินเดือนเลยแล้วก็อยากจะให้ลองไปที่มนแคน มนแคนอีกตัวหนึ่งนะ มนแคนแล้วก็ลองไปตัวหนึ่งไปที่กิ่งไผ่ กิ่งไผ่คู่แรกออกไปที่เอกพยัคฆ์ นะครับแล้วก็ออกรองไปที่กิ่งไผ่ออกรองไปที่มนแคน ออกรองไปที่เพชรประภาพร ไม่ใช่ออกรองมวยเงินเดือนไปที่เพชรประภาพรนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ผิดพลาดพลั้งไปขออภัยส่วนช่อง3ก็4ตัวตรงเลยจัดให้เต็มเลยที่ผมบอกท่านไปอ่ะได้เปรียบ บานเลยแต่ไปต่อยแพ้ชนะอย่ามาด่ากันนะแต่ไอที่บอกไปเนี่ยแยกย่อยทั้งฟังแล้วแม่งโคตรจะได้เปรียบเลยนะครับได้เปรียบมากๆด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ผิดพลาดพลั้งไปขออภัยไปดูรายการอื่นกันก่อนเก็บข้อมูลเอาไว้ท่านจะได้มีความสุขนะครับก่อนจะจากกันไปก็ยังเหมือนเดิมฝากชาลทีวีไว้หน่อยนึง สนับสนุนการจะทำรายการของชาลทีวีก็092นะครับ839 4781ก่อนจะจากกันไปก็ยังขอให้ท่าน กับครอบครัวรวมทั้งเพื่อนสนิทมิตรสหายของท่าน คนใกล้ชิดมีกอเพชรธรรมราชมีความสุขแล้วก็ความเจริญขอให้ท่านไม่เจ็บแล้วก็ขอให้ท่านอย่าจนจากลานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ